สวัสดีครับสวัสดีคน YouTube ครับเดี๋ยวยังกันเนาะ ดู ซีรีส์ห้าครับซีรีส์ห้า เอฟ ซี เก้า เจ ดูครับเป็นไงครับ เจอกับโกเบครับเจ็ดห้า เออ จมยังไงหรอพี่ ดูครับมาดูครับจะขึ้นได้ไหม ร้อยสี่ห้าครับ จะลงนะ ดัมแฮนเบิร์ดลูกพี่ ดัมดัมแฮนเบิร์ดดินในหลังรถนั่น เดี๋ยวได้ให้แม่โคขวดดินลงเบิร์ดก่อน
นี่น้ำมืออยู่ซื้อได้
ฮะ
น้ำมืออยู่ซื้อได้
แขนมันสั่นเลย ก็ขึ้นน้ำได้บ่ ย่อว่างไอ้ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดว่างอยู่ด่างกันย่อขึ้นน้อยนึงแล้วก็ซุกขึ้นมานำ เออ เอี้ย โอ้ยอีกน้อยเดียวอีกนิดเดียว อีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียว แม่โคมันยางบ่ได้เนาะทางมันจีด สิคืนแล้วเด้เหลือน้อยเดียวนึง เออตั้งลำไม่ขนาดเลย อุ้มถอยเลย เจ็ดหาครับกับปูน้อยครับ มาเอาจิโปมไง โอ้ยหมุนเบิดแล้วไฟถ่าย เอาแท็กเตอร์มาลากเขาเป็นยังล่ะ บอกว่าถอยลงไปพี่มันดินไม่ได้หรอกขึ้นเทิงอย่างเดียว หามคือเก่าไม่ได้เลยบ่ โอ้ยอย่าลงไปนะจมนะ นั่นนั่นนั่น จมนะจมนะถอยขึ้นมา ว้ายเกือบเป็นเกือบจมอีกแมคโคร ย่างเอาไปอ้อมเอาไป นี่ อ้อมดึงหนาว สลิงเนี่ย ดึงหนาว ไปโค้ซะบ่ขึ้นดอกรถไถ ดึงหนาดึงไปสิแล้ว
แล้วมันบอกผู้ชายว่า
ให้มันอ้อมเอาแล้ว
ไปยังบอก
ฮะ
ไป
รถไถวะ เดี๋ยว มันบ่ขึ้นได้อ้ายรถไถ ไปแล้วครับ ไปเอารถไถ เมฆเมฆ จมครับนี่แหละครับ เหตุงานหน้าฝน จะสี่แย่แน่หน่อยนึง โอ้ย